สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าว Phon Studio เนาะ มื้อนี้มาพ้อกันในวันที่แปดเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรก็คือสีมาช่วยเหลือ สังคมอีกตามเคยเนาะพี่น้องช่วยเหลือประกาศตามหาลูกหลานที่เสียหายนั่นแหละเนาะ จุดหลักๆนี่ไปไทยอย่างเดียวเนาะพี่น้องที่เสียหายเนาะ ต่อ อี พี สามเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้นะมี อี พี สี่เนาะพี่น้อง อี พี สี่ ต่อ อี พี สามเนาะมื้อนี้ เดี๋ยว อี พี สี่ ตามหลังเนาะ ซึ่งบ่าวพรก็ห่างหายไปจากหน้าจอนี่ สี่วันเต็มๆเนาะพี่น้องพอดีว่าติดธุระในครอบครัวเล็กน้อยเนาะ บัดนี้บ่าวพรก็สิพยายามอัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ หมู่บ้านเดียวกันมีสามเขตเนาะพี่น้องสามคนหายเนาะหมู่บ้านหนองเป็ดเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต อ่าตอนนี้กำลังสิมุ่งหน้าไปสอบถามเพิ่น นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นเฮือนซานของเพิ่น
เนาะ
สบายดี
นี่คุณค่อยค่อยค่อยบ่เคยเห็นพุ่นเอื้อยพุ่นนะ
โอ้สบายดี อ่านั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ นั่งไงนั่ง ก็
มีนาย
อืม
อิงรถก็ได้นะ อ่า
<coughs> จังได
อัน คนที่หายนี่เป็นเอื้อยเจ้าบ่
โดย
เจ้าเคยเห็นหน้าอยู่บ่ตอนเพิ่นอยู่บ้าน
เคยเห็นแต่ แต่เฮายังแบบ กำลังแบบ ใหญ่พอดีมันลืมเลย
อ๋อคล้ายๆแบบ
ก็เห็นก็ยังสิจื้อจื้ออยู่
จื้ออยู่เนาะคำเห็นแบบว่าน้อยๆแบบเจ้าก็อายุวังเจ็ดแปดปีหรือสิบปีบ่ช่วงเอื้อยอยู่
เออ โดย สิบ สิบกว่าปีเลยนะ
สิบกว่าปี
เนาะอืม
อันนี้เฮือเฮือนหลังนี้บ่
เฮือนเก่า
เฮือนหลังนี้เพิ่นเคยอยู่แม่นบ่
อ่ายัง เฮือนอะไรบ่เคยเฮือน
อ๋ออยู่เฮือนเก่า
อืม เฮือนมุงหญ้าเฮือนเก่า
อืม แต่ก่อนเฮือนอยู่ไสก็
เนี่ยบนเก่าเนี่ย
วงนี้
เออเซิงเฮือนเก่ามุงหญ้า
แล้วก็มุงหญ้าเนาะพี่น้องตอนนี้ได้ม้างแล้ว
โดยโดย โดยมันเป็นเฮือน
ม้างแล้วมาเฮ็ด เฮ็ดเฮือนใหม่หลังนี้
เออ
อ่ะแนมกล้องเด้ออ่า และเอื้อยน่ะชื่อหยังเนาะ
ซื้อกองคำ
ชื่อกองคำ
โดย
อ่า ไปไทยอายุระหว่างสิบกว่าปีพุ่นละว่า
เรา สิบห้าหกปีได้แล้วกำลังขึ้น
สิบห้าสิบหกปีเนาะ และเพิ่นมีพี่น้องจักคนเนาะ
น้อย ถึงปางเจ็ดเลยเจ็ดคน
เหลือเจ็ดคน ลองเล่าพี่น้องเพิ่นให้ฟังแหน่ เล่ามีชื่อหยังแหน่จังใดจังใดนะ
เออ ซื้อเอื้อยนางสันเท้าเอฟ เท้าคอก
นางสั้นเท่าเอฟเท่าข้อ
โดย
และก็ไผอีก
ผู้ผู้ที่เสียคือนางคำเนาะต่อจากเฮา ต่อจากเอฟ
คือ เจ้าเจ้าชื่อหยังล่ะ
ซื้อคอก
ชื่อคอกเนาะ
โดย
และพ่อแม่ชื่อจังได๋พ่อแม่
แม่ชื่อโนพ่อชื่อทัน
แม่นี่ชื่อโนเนาะพี่น้องพ่อนี่ชื่อทันแต่พ่อแม่น่ะเสียแล้วแม่นบ่
อืมทั้งพ่อ โดย
เสียเบิดทุกคนแล้ว
เนาะ
เสียนานแล้วบ่
นั่นแหละพ่อแต่
โอ้แต่คืออันเพิ่น
น้อยๆ แต่เพิ่นบ่ได้ไปกรุงเทพพ่อ
บ่อันเพิ่นเพิ่นไปไทยนี่พ่อแม่ยังยังบ่
พ่อตายแล้วยังแต่แม่กับพ่อใหม่
พ่อ อ๋อคือ คือพ่อนี่เสียแล้วเนาะก่อนเพิ่นไปไทยเนาะ
โดย โดย
แม่น่ะเพิ่นไปไทยแล้วจังเสีย
โดย
อ๋อคือข้อมูลก็คือสิบ่มีหยังหลายแล้วเนาะ
อืม
รูปก็บ่มี
นั่นแหละ บ่มี <laughs> ว่าง่ายแต่บ่มีโอ้ถ่ายรูปยังยาก
<laughs> พอแต่ พอตะกี้ก็
อืม
ถ่ายรูปก็ใช้เงินเนาะ
โดยโดย
อ๋อตะกี้เฮือนอยู่วังนี้เนาะ
โดย
เฮือนหลังเก่าๆไม้กระท่อมแม่นบ่
ก็ไม้เสากลมนี่แหละก็ใหญ่
เสากลมแบบตูบๆเป็นตูบหมดเลยเนาะพี่น้อง
ก็แบบสูงคือจั่งนี้แต่มันเป็นกลมเฮือนแบบเฮือนโบราณนะ
อ๋อ เฮือนโบราณ
เขาเจาะกลางอันนี้
อันนี้คือเมียของเจ้า
โดย
ได้ลูกจักคนเหรอ
สองคนเฮือน
ผู้นี้ลูกหลาอ๋อก็คือข้อมูลเพิ่นนี่ยังบ่แน่ชัดเนาะพี่น้องข้อมูลเพิ่นก็บ่ชัดปานใด
อ่า เจ็ดคนน้องเท่าแขกเท่าอึ่งเท่าอ้างน้องลาวต่อจากเฮาเราเห็นก็สิบ่จื้ออีกน้องซุมพุ่นคันสิจื้อจื้อแต่เฮาเอื้อย
เพราะว่าช่วงเพิ่นอยู่นะคือเจ้าก็ได้เห็นหน้าเนาะแต่ว่าน้องอีกสองคนเจ้าก็เพิ่นบ่เห็นแล้วเพิ่นไปก่อนเนาะ
<laughs> ได้เห็นแล้วเฮาจะใหญ่ อืม
เพราะเขาก็เกิดตามหลังเนาะพี่น้อง
เขายังน้อยแล้วเขาบ่จื้อว่าง่ายมันเหิงเหิง
ข้อมูลก็ ข้อมูลก็บ่ค่อยหลายนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปก็ตอนเพิ่นยังน้อยๆจำได้บ่ได้แน่เนาะ
อืม เช่นเฮาสิจำได้เฮาหน้าเอื้อย <laughs> ถ้าน้องน่ะบ่ได้แล้วเฮา
อ๋อ
เฮ้ยจนเขาลืมบ่มีเอื้อยมีหยัง
จนลืมพุ่นแหละเนาะ
<laughs> ลืมมันแล้วน้องไอ้เฮาอันเนี้ย
บ่ละลักษณะหน้าตาเพิ่นก็คือแบบเจ้านี่บ่
เพิ่น บ่เพิ่นสิคนจ่อยๆสูงๆอาสูงกว่าเฮาป้าบ่คือเดะหน้าตามันสิยาวๆจักหน่อย
เจ้าสูงๆอ๋อ
แบบ แบบอีพ่อหน้าตา
แม่แม่นี่ก็ช่วงเพิ่นยังมีชีวิตนี่ก็อยากเห็นหน้าลูกคือสิบ่เว้าเนาะ
อา
เพิ่นก็ได้
บ่ พอเรานำหาจนจนนั่นแหละ
โอ้ทั้งพ่อแม่ทั้งแม่ทั้งแม่เนาะ
เออเราจื้อจื้อพอพอเลี้ยงแม่เอาพ่อใหม่
อ๋อ
เราจื้อเท่านั้น
ทั้งแม่ก็ได้เสียแล้วเนาะพี่น้อง
เฮาแฮ่งแล้วอืม อืมไปพื้นที่หัดบ่จื้อช้ำน้อง <laughs> เห็นก็บ่จื้ออยากเห็นนั่นแหละเอออยากอยู่อยากตายหยังเนาะ
แม่นแล้วก็อยากพ้อแล้วเนาะเพราะว่า เจ้าน่ะมีแต่เอื้อยคนเดียวนี่บ่
สองคนเอื้อยยังอยู่เมืองพัวอืมอยู่ในบ้านแหละเมืองพัว
สองคนแต่ผู้หนึ่งเห็น อ๋อ ก็อยากเห็นแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องกันเนาะ
อืม
ซุมเจ้าก็ได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาอยู่บ่
ไปนะเอื้อยไป
ไปกันยังว่ายังมีชีวิตอยู่
ไป มี
<laughs>
เบิ่งก็บ่มีบางคนก็ว่ามี
อืม
มีหลายๆกว่าเขาว่า
ส่วนลายเบิ่งลายหมอก็ส่วนลายหมอจะว่ามีลายกว่ายังมีชีวิตลายกว่า
อ่า เชื่อแน่บ่แน่แหละว่าง่ายผู้เห็นก็เห็น
ห้าสิบห้าสิบเนาะ
จ้า
แบบนี้เนาะพี่น้องที่ หลายคนได้ขนาดหมู่บ้านของเพิ่นหมู่บ้านน้อยๆได้
ในบ้านนี่ก็หลายคนสองสามคนก็
เอาจังๆนี่ คือหมู่บ้านเพิ่นนี่บ่พอได้ประกาศมาแล้วสองคน สามถึงเจ้า
เออ
สามคนเนาะและหลังจากจบ อี พี นี้บ่พรก็จะไปต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้อง ลูกเสียหายเนาะ บ่พรก็สิมุ่งหน้า ทำภารกิจ ตามหาแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้อง
อืม
เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือเพิ่นเพราะว่าบางคนก็อยากเห็นหน้าลูกแห้งแห้งเนาะ
เจ้าเจ้า
คนก็จะนอนบ่หลับเนาะ
พ่อแม่เนาะพี่น้องคิดว่าพ่อแม่นี่ก็อยากตามหาอยู่แล้วลูกเนาะ จังใดก็สิช่วยประกาศตามหาให้เด้อ
อืม เจ้าเลยขอบใจเด้อ
ถ้าว่าเห็นจังใดก็สิมาส่งข่าวให้ดอก
โดย
เพิ่นได้เรียนหนังสืออยู่บ่ฮู้อยู่บ่
พอพอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะพออ่านเอาเขียนได้อยู่
อืม เข้าปสองปสามแหละฮอดปสามอืม
ปหนึ่ง โอ้ปสามตะกี้ถือว่าอ่านได้ได้
อืมเกือบปสามไปแล้ว
ปสองปสามขึ้นไปเลยได้ จุบเจ้าอยู่เฮือนก็จะคนนี่
ตอนนี้เหลืออยู่สามคน น้องชายล่ะ
บ่ เฮือนหลังนี่นะ
คนหนึ่ง เดี๋ยวเจ้า
อยู่สามคน
ก็อยู่กับน้องล่าแล้วก็ลูกเมียและว่าถึงลูกเราสี่คน
อยู่กับน้องลา อ๋อ อ๋อสี่คน เลยเป็นเดช
สี่คนห้าคนพอดี
ครอบครัวนี่เฮ็ดให้ไถนานี่บ่
เจ้าเจ้าโดย
ปีหนึ่งได้จักกระสอบ
มันก็บ่หลายว่ายังอดๆอยากๆนั่นแหละมัน ครอบครัวใหม่เว้าเพื่อจะเริ่มต้นเนาะมันครอบครัวใหม่ก็
เพื่อสิเริ่มต้นสร้างได้เนาะ
เจ้าเจ้า
ได้จักกระสอบปีหนึ่ง
ไป สี่ห้าสิบนี่แหละ
สี่ห้าสิบ
อืม
บ่คุ้มบ่
มันก็บ่คุ้ม
บ่คุ้มดอก
บ่คุ้ม
อืม
ค่าปูนค่าหยังก็ดาวเพิ่นเอา
อ๋อ
เจ้าก็มีต้นทุน
บ่ได้ซื้อสดคือเขา
เนาะพี่น้องเพิ่นได้เข้าสี่ห้าสิบสอบครอบครัวมีสี่คนอยู่กับน้องลา คือเพิ่นมีเมียอ่าเพิ่นมีครอบครัวกับสี่คน
ห้าห้าคนถึงลูกว่าถึงน้อยคนน้อยนี่แหละ
ลูก ห้า อ๋อห้าคนเนาะ
เดี๋ยวนี้
สองสี่ห้าคนอยู่กันห้าคนได้เข้าสี่ห้าสิบแต่ว่าปกติเข้าสี่ห้าสิบนี่พอกินได้
พอ
แต่ว่าเพิ่นดาวฟรี ดาวฟรีบางทีก็
เว้าช้าพัดบ่มีว่า
รับเงินซื้อน้ำมันไถนา
โดยโดยแม่นแล้วแต่
แล้วก็เวลาขายข้าวปั๊บมันก็ขายข้าวเลยเนาะ
บางทีก็เอาเข้าให้เขาเอาง่าย
บางทีก็เอาข้าวให้กับเจ้า มีแล้วสิบสอบเนาะลงนาปีหนึ่งขาย
กลัวแล้ว
กลัวเลย
กว่าบ่ใส่หนี้เขาได้
น้ำมันแพงปีนี้ให้กลัว
อืม
อ๋อ
แล้วแต่มันคือน้ำมันแพงก็แพงขึ้นคือว่าเป็นพุยเป็นหยังคือกันว่าตามชื่อ
ถ้าว่ามีเงินซื้อสดแบบซื้อปุ๋ยก็ซื้อสดซื้อน้ำมันก็ซื้อสดนี่ก็
อ้าว
คนมี
สี่ห้าสิบนี่พอกินได้ป่าวะ
คันชื่อนี่พอสี่สิบยังพอคันชื่อสิพุ่นแต่น้ำมันเนาะว่าง่าย
อันนี้แบบว่าส่วนหลายพระพรที่เคยไปสัมภาษณ์ต่างๆกับแบบนี้นะพี่น้องก็คือแบบว่า
เออ
เวลาฮอดยามเก็บกู้เกี่ยวข้าวแล้วจะขายข้าวใส่หนี้ใส่ข้าวคุยแบบนี้
อืม บางทีเอาเข้าเลยเฮาเอาเข้าผู้อันนั้นเนาะ
สร้างครอบครัวมานำกันจักปีเลยเนาะ
ที่มา
ฮอดบ่สิบปี
ยังบ่ฮอดดอก
ประมาณหกเจ็ดปีบ่
ฮอดแหละเคยสิบ่ฮอดฮะ
หมอนั่นหาฮอดหกปี
ตกไปมาเจอฮะ
อ่ะ
หกปีปลาย
อ่ะหกปีเจ็ดปีนี่เออ
คือสมมุติว่าเจ้าสร้างครอบครัวนี่เอาลูกแม่นบ่
เจ็ดเลย มาอยู่นี่เริ่มแต่มอนดูได้ควบหนึ่ง
มาอยู่นี่ห้าห้าแล้ว ปีที่ห้าแล้ว
ตะกี้อยู่ใช่จ้ะ
อยู่อยู่ไปสู่เมีย
อยู่บ้านเมีย
เมียบ้านใด
มันยังสูง
บ้านยังชูง
โอ้บ้านแดงชู
อยู่สองปีเนาะแม่นแหละเจ็ดปี
เจ็ดปี
เออ ไอ้นาตะกามันก็บ่อยู่เนาะว่าง่ายๆคันเข็นมันก็เพื่อสิแปลงได้พอแล้ว มันบ่คือหมู่นะ
แบบว่าบ่คือคนมีเงินเนาะคนมีเงินยังว่าจ้างรถฟอร์ดก็จะ
อ่า
เฮ็ดเป็นไร่ใหญ่ก็สบาย
โอ้เจ้าจ้างเพื่อจะเริ่มต้นคือว่าเพื่อมาบัดบ่มีผู้เฮ็ดท่าว่าง่ายเนาะ
มีเป็นลูกครับสองคนลูกชายเบิดบ่
โอ้ลูกชายมั้ง
อ๋อพอแล้วบ่ลูกสองคนนี่
พอแล้วว่า <laughs> ว่า ส่ำนี้ก็แพงยันบ่กุ้มเขา
เพราะว่า มีพี่น้องว่าเอาลูกหลายทุกข์ยากได้
ก็บ่ก็บ่ย้ำตัวจริง เดี๋ยวนี้ ลายดีเขาว่า
หลายดี
<laughs> ดี
อ๋อนี่เนาะพี่น้องความคิดคนที่นี่พื้นที่นี่ก็เจ้าว่าเขาเจ้าว่าลูกหลายจะดีเนาะแต่ว่าความคิดคนทางแต่ว่าความคิดพี่
สาเฮา ดีเฮา น้อยบ่ดีเฮา
ฮะ
น้อยบ่ดีเฮา
สาเหตุที่ทางที่มักเอาลูกหลายเพิ่นว่าแบบนี้เนาะพี่น้องแบบว่าลูกหลายแล้วแบบว่าคล้ายๆแบบเขาใหญ่แล้วเขาซอยเวียกซอยงานบ่
แต่พี่คิดว่าสมมุติใหญ่มันมีเฮาคือคิดถึงว่า อนาคตข้างหน้ามันมีผู้ดีผู้บ่ดีเว้าซั่นซะ
อ๋อ
เนาะ
ก็เพื่อไว้
ซะเพื่อ เว้าซะง่ายๆอยู่ขึ้นในเรือนคือพี่น้องนี่แหละเนาะมันมันหลายคนน่ะดีดีคันมันน้อยสมมุติบ่ดีหมดสองคนนี่
บางที แล้ว
แล้ว
<laughs> นี่เนาะพี่น้อง
เจ้าเฒ่าอะไรสมมุติเนาะมันคือว่าสมัยคุมื้อมันจักได้หยังใดขายให้มันบ่ขายบัดเฮ็ดได้เจ้าเฒ่าเลยอย่างซำอายุมันอยากได้หั้นเดี๋ยวนี้ พอมันชั่วมันแล้วก็ตายบัดนี้พ่อแม่เฒ่า
แบบนี้เนาะพี่น้องคือคือเพิ่นมีความหวังแบบว่า เอาลูกหลายนี่เพิ่นดีเพิ่นว่าแบบว่าผู้หนึ่งบ่ได้ผู้หนึ่งแบบชั่วแบบนี้ผู้หนึ่งดีแบบนี้เพิ่นก็ยังมีอุชิยังมีสิทธิ์แบบนี้นะ
ชอบ อืมมีบ่อนเพิ่งนี่เนาะ
ตามความ ตามความของเพิ่นเว้ามีผู้เพิ่งพานะ แต่บางคนก็คิดว่า
คิดว่าบ่ดี
ลูกหลาย
บ่ดี
มีห้าคน
จำห้าคน
คนที่เบิ่งที่สุดก็คือมีคนเดียวเท่านั้น
แม่นแท้
บางคนเว้าไปสินะแต่ความหมายเพิ่นว่าผู้ใดสิเบิ่งความหมายเพิ่นมีลูกหลายหั่นนะพี่น้องเข้าใจบ่เอาละพ่อพี่น้อง
ก็มี อืม อืมเข้าใจอ่าขอขอบใจ
เว้าเรื่องอ่านอกระบบแล้วเนาะก็คือมาตามหาเอื้อยให้เพิ่นเนาะพี่น้อง
โดย
มาตามหาเอื้อยเพิ่นแล้วก็มาสอบถามเพิ่นเรื่องครอบครัวเพิ่นนั่นแหละเนาะเฮือนหลังนี้ผู้ใดสร้าง
เป็นพ่อพ่อน้าพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
หลังจากพ่อพ่อแท้ๆตายเลยแม่เอาผัวใหม่แล้วก็
โอ้แม่เอาผัวใหม่ก็คือเอาแล้วเพิ่นก็เสีย
จึงสร้างเรือนนี้ขึ้นได้เออ
โอ้สร้างเฮือนนี้ แล้วเพิ่นก็เสียบ่แล้วบ่ซะ
เสียหมดทั้งพ่อเลี้ยง
แล้วแล้วเฮือนหลังนี้เป็นของเจ้าบ่นี่
เป็นของพี่น้องผู้คนนั่นแหละเออว่าง่ายๆ
เป็นของพี่น้องรวมกัน อ๋อเป็นเฮือนมูลเฮือนมังเนาะ
ผู้คนมีสิทธิ์เออโดย
กลับมาอยู่เจ้ากลับมาอยู่ได้เนาะ
ได้หมดผู้คนพี่น้องนะว่าง่าย
อ๋อ เนาะเอาละ
ๆอ่า
ขอบใจหลายๆเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบใจขอบใจเจ้าเจ้าเด้อ
บัดนี้ ก็สิขอตัวลำลาเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้า
ถ้าพ่อจังได๋ก็สิมาส่งข่าวให้เด้อ
ขอเห็นแน่จะจะเห็นแหละเอ่ย
อ้าว <laughs> อ้าวขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี
อ่าเจ้าเจ้าเจ้าด้วย
เอามาถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งถ่ายรูปก่อน
นี่เนาะ
ย้ำมาอีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้องหลังจากอ่าตามหาเพิ่นแหละเนาะตามหาเอื้อยเพิ่น อี พี สามแล้วพ่อพรก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะขอตัวกลับหลังจากกลับแล้วพ่อพรก็ไปต่อ อี พี สี่ อีกแม่เฒ่าคนหนึ่งอยู่บ้านคอนแต้เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตบ้านคอนแต้กับบ้านน้องเป็ดกับบ่ไกลกันปานใดเนาะเดี๋ยวไปต่อไปต่อ อี พี สี่ เนาะพี่น้องแล้วก็ต้องขอขอบใจคนที่พามาเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนที่พามา
จักเรามาบ่แม่นเนาะ
ใครขอขอบใจเนาะอ่าเพิ่นพาบ่พรมาเนาะอ่าก็คือชื่อหยังชื่อจังใดเนาะ
อันเซาแพอันเซาแพก็สร้างช่อง YouTube คือกันเนาะชื่อว่าเซาแพนาจัน Channel เด้อพี่น้อง
เออเพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันเนาะพี่น้องคนที่พาบ่พรมาอ่าตามหาญาติๆนี่ก็คือสาวแพ
นาจาร
สาวแพนาจารย์ Channel
โดย
ชื่อคือยาวแท้เนาะ
เซาแพนาจารก็ได้
สาวแพนาจารย์อ๋อเฮ็ดมาเฮิงแล้วบ่
เซาแพนาจาร หาก็ได้สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์ฝากไปติดตามให้เด้อพ่อพี่น้อง
เซาแพนาจาร Channel
สาวแพนาจารย์ Channel เนาะ
โดย
เอาละพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วบ่พรก็ได้มาตามหาทั้งสามเคสเนาะอยู่หมู่บ้านเดียวกันเนาะพี่น้องหมู่บ้านน้องเป็ดเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องหลังจากจบสาม อี พี นี้บ่พรก็สิไปต่อ อี พี หน้าเนาะอยู่ที่บ้านคอนแต้เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะซึ่งห่างจากหมู่บ้านนี่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเนาะพี่น้องประมาณสองกิโลนี่แหละเนาะ จากบ้านเขาแต่ไปหาบ้านน้องเป็ดเนาะพี่น้องก็บ่ไกลกันเนาะ บ่าวพรก็สิได้ไปประกาศตามหาเพิ่นอีกครั้งเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมคลิปบ่าวพรจนจบเนาะบ่าวพรก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเด้อและก็บ่าวพรต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนบ่าวพรเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเอาล่ะพ่อพี่น้องขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะ สบายดีและสวัสดี